ผู้ชมคะไปกันที่จังหวัดสมุทรสงครามกันบ้างนะคะเกิดเหตุระทึกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะเมื่อจู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งเกิดอาการคลุ้มคลั่งเอะอะโวยวายบอกเพียงแค่ว่าเมียตัวเองท้อง8 เดือนกำลังรอการรักษาอยู่ค่ะเอาไปดูภาพพร้อมกันนะคะ
มาจากไหนครับ
มีดเป็นมีดหมอครับถ้าพี่ไม่คืนให้ผมผมตามทวงคืนแน่นอน
เอามาจากไหนอะมี
มีดจากหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับ
แล้วมาที่นี่มาโวยวายทำไมครับเอามาขู่
ผมไม่ได้มาโวยวายครับพี่ แต่ผมมา3-4 รอบแล้วแต่เมียผมไม่เคย
ทำไมครับมาถึง
คือไม่ได้ตรวจ
อ๋อ
ครั้งนี้คือมันไม่ไหวแล้วน้ำค่ำมันไหลแล้ว
ครับ
ผมต้องการที่จะเข้ามาให้ตรวจ
เมียเรามาอยู่
ต้องจับตัวมัดไว้กับเตียงแบบนี้เลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองค่ะที่บริเวณหน้าโถงอาคารภายในโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าจังหวัดสมุทรสงครามชายคนนี้มีการคลุ้มคลั่งอาละวาดส่งเสียงดังโวยวายแถมถือปืนแล้วก็มีดเข้ามาข่มขู่พยาบาลที่กำลังตรวจคัดกรองโรคให้กับผู้ที่มาใช้บริการพอผู้ก่อเหตุเห็นพนักงานเวรเปรเดินเข้ามาก็รีบวิ่งเข้าไปต่อยเวรเปรเลยค่ะเคราะห์ดีช่วงเวลานั้นมีตำรวจอยู่2 นายพอดีค่ะพาผู้ป่วยจิตเวชรายหนึ่งมารักษาตัวที่โรงพยาบาลพอดีก็เลยเข้าไปช่วยระงับเหตุในเบื้องต้นก่อนจากนั้นประสานตำรวจท้องที่สภ.เมืองสมุทรสงครามมาช่วยควบคุมสถานการณ์พร้อมกับยึดปืนบีบีกัน1กระบอกแล้วก็มีดด้วยนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้เนี่ยนะครับก็ให้พยาบาลช่วยฉีดยาควบคุมสติอารมณ์เลยก็ต้องให้นิ่งไว้ก่อนนะครับพอผู้ก่อเหตุอาการดีขึ้นก็ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดไม่พบสารเสพติดนะครับ
ค่ะ
ไม่มีเรื่องสารเสพติดในร่างกายไม่พบอาการป่วยจิตเวชด้วย
โอ
โด้ยผู้ก่อเหตุอายุ 28 ปีเป็นชาวตำบลคลองโคนที่อำเภอเมืองสมุทรสงครามครับทางคดีครับทางตำรวจสภ.เมืองสมุทรสงครามบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยให้การว่าเขาโมโห ที่ทางพยาบาลเนี่ยเหมือนไม่รีบทำการรักษาภรรยาท้องแก่ 8 เดือนภรรยาเขาน้ำคร่ำแตกแล้วแต่คุณหมอพยาบาลยังให้รออยู่นั่นแหละให้รอการรักษาอยู่หมอก็ไม่มารักษาให้ไม่ได้จะหาเรื่องใครแต่ที่จริงแล้วเนี่ยโรงพยาบาลติดเคสฉุกเฉินกว่าครับประเมินแล้วว่าหญิงท้อง 8 เดือนยังสามารถรอการรักษาได้เบื้องต้นครับได้แจ้งข้อหาพกอาวุธมีดก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะและข่มขู่ให้คนอื่นตกใจกลัวนะซึ่งทางรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.เมืองสมุทรสงคราม
โอ้ ว่าไงบ้าง
ก็ให้ข้อมูลแบบนี้เลยนะครับทีนี้
ว่าไง
ก็อันตรายนะครับเพราะว่าเกิดไปทำสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นแล้วที่สำคัญเหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงพยาบาลด้วยไปฟังเสียงรองผู้กำกับพันตำรวจโทสงัดเบ้าแบบดีกันครับ
เขาก็บอกว่าเขาจริงๆแล้วเขาก็โมโหเพราะว่าแฟนเขาจะคลอดแล้วมาหลายรอบอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าด้วยทางโรงพยาบาลเขาก็ลำดับความจำเป็นเร่งด่วนเขาประเมินแล้วว่าแฟนเขาเนี่ย ก็ยังไม่ใกล้ขนาดนั้นแต่มันมีเคสที่สำคัญกว่านะครับที่เป็นเคสสีแดง โรงพยาบาลก็ต้องรักษาเคสที่จำเป็นเร่งด่วนที่สุดก่อนนะครับ
ยังไงก็ต้องใจเย็นๆนะ คือมันมีเคสที่หนักกว่านี้ก็ต้องรอนิดนึงค่ะ เขาจะมีการประเมินว่าอันไหนหนักกว่ากันค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ